แต่ตอนอยู่ในคลิปอะ
ค่ะ
ตอนจะเป็นน้องบะหมี่หรือจะอะไรก็ตามทีแล้วบางอันมันก็ดู
อืม
real มากจริงๆเช่นแบบว่าตอนที่ผ้าหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มีคนถามหนูเยอะมากว่า จูดี้อันนั้นแกล้งหลุดใช่ไหมมือซ้ายหนีบกระเสียมไหล
เออ อืม
ค่ะเออ
รักแร้ซ้ายหนีบกระเสียม
ค่ะ
มือขวาถือหม้อ ถือหูหม้อกันหนีบกระเสียมอย่างนี้พี่ก็จิ
เออใช่ใช่ แล้ว <laughs> แล้ว
แล้ววิ่ง มือไหนก่อนต้องมีสามมือถึงจะเอามือปลดผ้าถุงตัวเองได้
แล้วมันหลุดจริงๆ
อีกอันหนึ่งค่ะที่หลายๆคนมักจะมองเข้ามาแล้วจะเห็นความเป็นจูดี้อันหนึ่งคือเรื่องการแต่งตัว
ค่ะ อืม
น้องเป็นคนที่แต่งตัวแล้วเป็นคนที่มี character คือน้องจะ match นู่น
อืม
match นี่ไม่นับการที่ต้องไปรับมือกับคัลแลนกับพี่จองเวลาที่ต้องลากน้องไปที่ในที่แปลกๆต่างๆ
อืม อืม
หนูแต่งตัวไม่เก่งเลยแล้ว
นานา
อืม
ก็แต่งตัวไม่เป็นด้วย
ฮะ
จริงเหรอ่
ใช หยิบอะไรใส่นี่สั่งไหนๆ SHEIN ไหมน่าจะ
อา
SHEIN
อาอืม
ใส่
เออแต่
ดูสีสีพอได้แต่ว่าถ้าจะ
อืม
match เลยหรือแบรนด์เนมไหมศูนย์
อืม
ไม่แบรนด์เนม
แต่มันก็น่ารักเป็นสไตล์ของเราอืม
ใช่พี่ไม่รู้สึกถึงแบรนด์เนมแต่แค่รู้สึกว่าหนูรู้จักแต่งตัว
อืม
ด้วยงานน่ะต้องเจอคนเยอะ
อ่า
อาอืม
ต้อง entertain คนอย่างเงี้ยก็จะ entertain นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะอืมซึ่งจริงๆเป็นตัวตนของจูดี้ไหม
ค่ะแต่ตอน
ใช่เป็นตัวหนู
ก็เป็นตัวตนของเราอยู่แล้ว
แต่หนูจะโป๊เปลือยอย่างเดียวหนู
อืม
แต่สูทคือทำงานใส่สูททำงานแต่ว่าความโป๊เปลือยความเซ็กซี่ในเรือนร่างของเราเนี่ย
อ่า
อืม
มีความชอบอยู่แล้วใช
อา <laughs> อืม
่
แต่ตอนอยู่ในคลิปอะ
ค่ะ
ตอนจะเป็นน้องบะหมี่หรือจะอะไรก็ตามทีแล้วบางอันมันก็ดู
อืม
real มากจริงๆเช่นแบบว่าตอนที่ผ้าหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มีคนถามหนูเยอะมากว่า จูดี้อันนั้นแกล้งหลุดใช่ไหมมือซ้ายหนีบกระเสียมไหล
เออ อืม
ค่ะ
รักแร้ซ้ายหนีบกระเสียม
ค่ะ
มือขวาถือหม้อ ถือหูหม้อกันหนีบกระเสียมอย่างนี้พี่ก็จิ
เออใช่ใช่ แล้ว <laughs> แล้ว
แล้ววิ่ง มือไหนก่อนต้องมีสามมือถึงจะเอามือปลดผ้าถุงตัวเองได้
แล้วมันหลุดจริงๆ
มันหล
มันหลุดจุริงๆ
ด
อืม
ไม่แล้วใน TikTok อ่ะชอบไปตัดตอนที่หนูหลุดแต่ละอันแต่ละอันมารวมกันน่ะหนูได้เห็นปะ
ใช่ เห็นหมดแหละ
แล้วมันใส่ไม่แน่นเหรอหรือมันอะไร
หนูเป็นผู้หนูไม่เคยใส่ผ้าถุง
อ๋อ
ของคุณแม่เจริญน่ะผ้าถุงเก่าของเขาว่า
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
มันต้องคงมีความแบบยืดคง
เออ
แล้วก็เอามามัด
บางสุดๆไปแล้วอ่ะ
มันแค่มัดเองอ่ะ
อืม
ใช่
อืม
ใส่ผ้าถุงก็ต้องมีเข็มขัดป่ะพี่แต่หนูม้วนไปเลยอ่ะมัน
อืมใช่ อืม
ใช่ยังไงก็หลุดอยู่
ก็ต้องหลุด
อืม
แล้ว
มันหลุดหลังกล้องหลายครั้งมาก
อ๋อแต่ตอนหลุดหน้ากล้องเนี่ย
ใช่
Cullen ยังแบบไม่วางจอเลยนะคะ
ใช่
แล้ว Cullen น่ารักอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่เคยหัวเราะเสียงดังในซีน
อืม
moment แห่งความผิดพลาด เขาก็ยังทำหน้าแบบ
อืม
แต่แล้วเขาชื่อว่าคำเดียวว่าตลกมาก
จิตเขาแข็งไงฮะแต่หนูว่าหนูชอบหลุดขำ
อืม
อืมค่ะ
เออแล้วมันน่ารักไงพอมันมวลรวมออกมาแล้วอะอย่างที่พี่อ้อยบอกอะทุกอย่างอะเราอะเหมือนเป็นน้ำประสานทองให้ทุกอย่างมันแบบว่ามันนัวมันกลมกล่อมแล้วมันแบบว่ามันน่ารักอะอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่ใช่ ค่ะค่ะในฐานะที่เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์
ค่ะ
ที่มันเป็นปรากฏการณ์จริงๆนะว่าวันนี้การเที่ยวเมืองไทยทำให้คนรับรองว่าคนเที่ยวเมืองไทยเยอะขึ้นมาก
ใช่
และเอาจริงๆนะคลิปเหล่านี้ดึงคนไทยให้ดูซีรีส์เกาหลีน้อยลงเพราะดูแต่ <laughs> ดูพี่จองอาแลนเยอะ
อืม
พี่อ้อยเป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ
จริงเหรอ
แต่ก่อนนี้โอ้โหซีรีส์เกาหลีนี่ดูยาวๆอะแต่นี่ก็ต้องดูก่อนว่าน้องเขาอัปเดตหรือยังน้องเขาอัปเดตหรือยัง
อืม อืม อืม
เออ เราวางไว้ว่าเราจะทำคลิปอะไรหรือคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากขึ้นกว่านี้อีกไหม
หนูไม่รู้เลยอันเนี้ยเรื่อง
ค่ะ
production อะ
ค่ะ
จูดี้ไม่ได้ข้องเกี่ยวเลย
อืมอืม ค่ะอืม
อ๋อเหรอเป็นคนที่แบบอ่ะ
จูดี้เตรียมตัวนะวันนี้ว่างไหมว่างเดี๋ยว9:30ไปรับแค่นั้นเอง
โทรชวนมา แค่นี้เอง
ไม่มีอะไรเลย
อืม
อ๋อ
บอกก็แทบจะถึงนะถึงจะบอก
อืม
เจอหน้าค่อยพูดว่าไปไหน
ทุกคนคะคุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามพวกเราด้วยนะคะ